สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูสวนเกษตรนะครับช่อง YouTube พ่อหมอดีสูงนะครับ เดี๋ยวเชิญติดตามนะครับปิดเลยก็ได้
สวัสดีน้องไม่ใช่ใช่ด้วยผมเลยเองก็คือที่ยังไม่รู้
มาเบิ้งพริก นะชี้ไปชี้เดินนำไป เดินไปที่ มาร์คพามาดูพริกครับผม เห็นไหมต้นสวย เดินช้าๆหน่อยก็ได้ นะครับ พริกสวยเดินไปเรื่อยมาเดินมาเรื่อย ดูได้ดูได้ก้มลงใกล้ๆเดี๋ยวไปดูตรงพายิตูโน่นแล้วไปโน่นนี่ไปโอเคข้ามไป โอเค วันนี้มาร์คพามาชมสวนครับสวนพริกตอนนี้คือมะละกอ มาดู สวนอันนี้นะครับ ผักอีตู มาร์คชี้ดูหน่อยผักอีตูนี่ผักอีตูด้านนี้ผักอีตูด้านนี้ ผักอีตูนะครับนี่ผักอีตูสวยงามนะครับ อันนี้มะเขือเครือ นี่มะเขือเครือ มะเขือเครือครับไปเดินไป เราไปดูไอ้ถั่ว นะครับ อันนี้คือกะเพรา ไอ้ถั่วดูตรงยืนตรงนั้นโอเค นี่ถั่วครับนี่ ถั่วกำลังขึ้นนี่ครับ ถั่ว ครับถั่ว นี่ครับถั่ว ฝั่งนี้คือแตงมาร์คฝั่งนี้คือแตงนี่ ฝั่งนี้คือแตงครับ แตงยาวเลยมาตรงนี้อีกมาตรงนี้อีกมาดูผักชี ดูผักชี ดูผักชี ผักชีครับพูดหน่อยดิผักชีครับ
ผักชีผักชี
นี่คืออะไรเอ่ยนี่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเฮ้โอ้โหสุดยอดมีพริกนะครับ สวยๆงามๆนี่ครับ มะเขือเทศนะครับโอ้โห นี่ ป่าพริกนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ให้ดูมะเขือเทศ มันยังไม่เทศแต่เราจะเทศมันนะครับ นี่ครับมาดูเรื่อยๆผักชีนะครับ
จิ้มน้ำจิ้มนิดหน่อย
สุดยอดเลยนะครับ
ข้าว
นี่คือแปลงผักชี
นี่แหละ
นี่คือแปลงผักชีครับนี่
ที่ผักสวยงามที่สุดในโลกแล้ว
สุดยอดนะครับนี่กำลังเพาะอยู่ครับนี่กำลังเพาะอยู่นะครับ เพาะอยู่ ต่อมาต้นหอม มาดูต้นหอมหน่อย มาเข้าไปตรงนั้น ดูต้นหอม
ต้นหอม
หันหน้ามาหน่อย
เอาไไว้ดม
หอมไว้ดมได้ไงเอาไว้ใส่กับข้าว
ก็บอกว่ามันเอาไว้ดม
ไปยืนตรงกลางนั้นเดี๋ยวพ่อจะไปถ่ายนู่นโอเค นี่ครับ
คือพริก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยืนตรงกลางยืนตรงกลางเดี๋ยวพ่อจะภาพมุมกว้างโอเค โอเค เห็นไหม กว้างเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค โอเคเดี๋ยวพาไปดูนะครับ สวนพริกนะครับ นี่ครับกำลังสวยงาม ขี้เหล็กก็กำลังสวยกำลังออกยอดงามครับผมยอดขี้เหล็กครับผม ยอดขี้เหล็กโอ้ยงามคักนี่ครับ พริกก็กำลังคักนี่พริกอะ กำลังคักนี่ สุดท้ายนี่มาผักชีมาบ่นี่อันมักบ่นี่โอ้กำลังสุกแดงตรงเลยครับนี่ครับผมนะครับ นี่บ่ครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ดูช่อง YouTube ทองหม่ำมริสงครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับด้วยสาธุนะครับ